อ่ะครับผมก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับเฮียพงษ์ทีเด็ดบอลเต็งนะครับอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ระหว่าง เรอัลมาดริดนะครับพบกับเรอัลเบติสนะครับ เป็นศึกลาลีกาสเปนนะครับเตะเวลาตี 2ตรงของบ้านเรานะครับ เข้ามาแล้วนะครับช่วยกด sub กด ไลค์กดถูกใจให้เฮียด้วยนะครับ มาดริดทีมอันดับ 2 ของตารางนะครับก็พบกับเบติสทีมอันดับ 7 ของตาราง นัดนี้มีความหมายสำหรับมาดริดมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับเฮียก็มองว่าหน้าบ้านผลบอลนะครับเฮียตอนนี้ดูมาบ้านผลบอลบ้านผลบอลเปิดราคามาที่ลูกควบนะครับราคาแรก ลูกควบลูกครึ่งนะครับ น้ำขาวนะครับแล้วก็ไหลมาที่ 1 ลูกบวก 10นะครับ เรทเมืองนอกมากนะครับเรทเมืองนอกของเบส365นะครับเรทเมืองนอกของเบส365ก็เปิดราคามาราคาเดียวเลยนะครับที่ราคา 1 ลูกนะครับ ส่วนน้ำทั้ง2เรท2ราคาจะอยู่ข้างด้านฝั่งเรอัลมาดริดมากนะครับเพราะว่าน้ำฝั่งมาดริดจะราคาแค่ 0.83 นะครับแต่ส่วนเรทราคา หน้าแฮนดิแคป เป็นทางด้านมาดริดต่ออยู่แล้วนะครับส่วนมากจะต่อที่ 1 ลูกหมดเกือบทุกสำนักนะฮะไม่ว่าจะเป็น M88 นะครับ M88 VBet นะครับพวกนี้ต่อ 1 ลูกหมดนะฮะ Easy Bet พวกนี้ครับ 11 นะฮะ Bet 365 ก็ต่อ 1 หมดเลยนะครับต่อ 1 ลูกหมดเลยครับมีหน้าบ้านของบ้านผลบอลนะครับ นัดนี้เฮียก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับสถิติของที่ทั้งคู่เคยเจอกันมานะครับ ระหว่างมาดริดกับเรอัลเบติสนะครับพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านมาดริดชนะ 2 เกมนะครับเบติสชนะ 2 เกม แล้วก็เสมอ 1 เกมนะครับต่างฝ่ายต่างชนะทีมละ 2 เกมด้วยกันนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะฮะของมาดริดนะครับ5นัดหลังสุด มาดริดชนะถึง 3 เกมนะครับชนะ 3 เกมแล้วก็เสมอ 2 เกมนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับทีมอย่างมาดริดนะ ฟอร์ม 5 นัดของเขาชนะได้ 3 เกมนะครับล่าสุดเขาบุกไปชนะคาดิสคาบ้านมา 3-0 นะครับ ฟอร์มล่าสุด 5 เกมหลังสุดของทางด้านเรอัลเบติสกันมากนะฮะ เบติสนี่เสมอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็มีชนะ 1 เกมเปิดบ้านชนะเลบันเต้ไป 2-0 นะครับนอกนั้นเสมอ 4 เกมติดนะครับล่าสุดก็เพิ่ง เปิดบ้านเสมอกับแอตเลติกบิลเบามา 0-0 นะครับ นัดนี้มีความหมายนะครับนัดนี้มีความหมายมากนะครับมาดริดฟอร์มกำลังเข้าฝักนะครับและต้องเร่งเครื่องต่อเนื่องนะครับเพื่อลุ้นแชมป์นะครับเพราะว่าตอนนี้มาดริด อยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับมาดริดอยู่อันดับ 2 ของตารางเลยนะครับ มาดริดอยู่อันดับ 2 ของตารางนะ แข่ง 32 นัดนะครับมี 70 แต้มนะครับอันดับ 1 นี่คือแอตมาดริดนะครับเตะ 32 นัดเท่ากันนะครับมี 73 คะแนน73 แต้มนะครับ ก็นัดนี้มีความหมายสำหรับมาดริดมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาดริดชนะนัดนี้ก็จะมี 73 เท่ากับแอตมาดริดนะครับและทีมละวาง ทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับแข่ง 31 นัดนะครับมี 68 คะแนนนะครับก็ถ้าชนะอีกนัดหนึ่งก็จะขึ้นไปมี 71 คะแนนนะครับ3ทีมนี้จี้กันมันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นแอตมาดริดเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนานะครับลุ้นแชมป์กันสนุกแน่นอนนะครับนัดนี้มาดริดต้องเน้นนะครับต้องมีแต้มเป็นอย่างต่ำนะครับ1แต้มอย่างต่ำ3แต้มต้องมาแล้วนะครับนัดนี้3แต้มต้องมาแล้วเน้นคุณภาพนะครับ เหมือนที่เฮียได้บอกไว้นะครับมาดริดกำลังฟอร์มเข้าฝักนะครับต้องเร่งเครื่องต่อเนื่องเพื่อลุ้นแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นในการกลับมาเล่นในบ้านเจอทีมเกรดเป็นรองอย่างเบติสนะครับเฮียเชื่อว่าราชันชุดขาวมองไปที่3คะแนนอย่างเดียวนะครับถึงแม้ผู้มาเยือน อยู่ในทีม top six นะครับก็คืออยู่อันดับ6ของตารางนะครับแต่ว่าคะแนนนะครับ อยู่อันดับ6ก็จริงนะฮะแต่ว่าคะแนนห่างกันมากเลยทีเดียวนะครับหากนัดนี้ พลาดนะครับนัดนี้พลาด ติด1ใน6 top six หลุดแน่นอนนะครับมีโอกาสสูงมากนะครับแต่ยังไงก็คง เทน้ำหนักไปที่เจ้าถิ่นนะฮะเป็นคม เป็นต่อนะครับ คมด้วยเป็นต่อด้วยในแง่ของคุณภาพนักเตะนะครับและฟอร์มการเล่นของมาดริดขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะเป็นเปิดเกมรุกที่สนุกสนานแน่นอนฮะ ฟอร์มการเล่นดุดันกว่าเยอะนะครับ รวมถึงทั้งองค์ประกอบสำคัญสุดคือแรงจูงใจที่เหนือกว่าผู้มาเยือนวันนี้นะครับ แรงจูงใจคือมาดริดต้องเก็บชัยชนะให้ได้เก็บ3แต้มให้ได้นะครับรอลุ้นต่อ1ลูกไปก่อนนะครับลุ้นเม็ด2เอานะครับ นัดนี้ยังมองว่ามาดริดก็จะชนะไป2-0นะครับไม่ได้ฟันธงนะฮะเชียร์มาดริดไปนะครับก็เจ้าบ้านวันนี้นะครับ แรงจูงใจเหนือกว่าเยอะนะครับ ยังไงเก็บชัยชนะได้แน่นอนนะครับ1เม็ดมีแน่นอนนะครับไม่เสียนะครับแล้วเลทราคาต่อมาที่1ลูกนะครับน่าสนใจที่มาดริดมากเลยทีเดียวสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ทีเด็ด1คู่บอลฟรีหน้าช่อง YouTube นะฮะให้แฟนคลับให้ FC เอาไปทำกำไรกันได้นะครับอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์ ID ส่วนตัวมานะครับ PONGVR นะครับเป็นไลน์ส่วนตัวของเฮียนะครับที่มีกลุ่มนำเล่นสามารถดึงเข้าท่านเข้ากลุ่มนำเล่นได้นะครับ กลุ่มนำเล่นก็จะมีโอกาสกินเดิมพันถึง 90% แน่นอนนะครับได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ